มื้อนี้งานบ่หลาย ยายพรเพิ่นก็เลยมาตำหมากหุ่งให้ เป็นกับข้าวเที่ยงของข่อยในมื้อนี้ และหมากหุ่งที่ได้มากำลังเหิมใกล้สิสุก เอามาตำพอดีแซ่บเลย รอบนี้ยายมีผู้ช่วยหนึ่งคน ช่วยสำรับเติมเครื่องปรุง หลังจากยายพรบ่มีเวลาตำสู่กินหลายวันแล้ว มื้อนี้คิดอยากตอนเช้าก็เลยโทรบอกยายพร ก่อนเข้ามาหาหมากหุ่งมาตำแหน่เด้อยาย มื้อนี้ก็พอดีเข้ากับงานบ่หลายแน่ ก็เลยได้หมากหุ่งมาตำกินช่วงเที่ยงหั้นนะ แล้วอย่างมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ กับข้าวก็บ่ค่อยมีขาย ทีมงานข่อยก็มักมักตำหมากหุ่ง เป็นเมนูที่กินได้ทุกวัน มื้อนี้ก็สิมีแต่ตำหมากหุ่งอย่างเดียวตามเคย ผู้ช่วยยายพรมื้อนี้ก็ดีดี ใส่เครื่องปรุงลงหมดแล้ว เพิ่นก็ใส่หมากหุ่งลงให้หมด ส่วนยายพรเพิ่นมีแต่ตำอย่างเดียว มื้อนี้พิเศษก็สิตำหลายแน่ เพื่อแบ่งไปให้พี่ รอ ปอ ภอและพ่อใหญ่ยาม รอบนี้มาเพิ่มตั้งสองคน ส่วนพ่อใหญ่ยามสิมานั่งกินนำกัน พ่อใหญ่ยามพอดีกำลังมา ส่วนพวกข่อยสามคนทนบ่ไหว ขอกินก่อนเลย มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะทุกคน กับตำหมากหุ่งแซ่บๆฝีมือยายพร คิดว่าแต่บ่มีกับข้าว เลเซอร์ก็ได้ทอดไข่มาด้วย กินตำหมากหุ่งรอบนี้บ่มีแต่ข้าวปุ้น เสียดายที่ร้านปิด ปกติเวลากินตำหมากหุ่งแต่ละครั้งต้องมีข้าวปุ้นกินกับ สองอย่างนี้ข่อยขาดบ่ได้จริงๆ ส่วนพ่อใหญ่ยามก็พอดีมาถึง สามคนข่อยก็กินอย่างเดียว พอมาถึงพ่อใหญ่ยามก็มีกระถินมาฝากด้วย บอกได้คำเดียวตำหมากหุ่งมื้อนี้แซ่บอีหลี ช่วงพักเที่ยงชีวิตคนลาวมาทำงานอยู่เมืองไทย ได้นั่นได้นี่ก็หามาสู่กันกิน กินหลายคนแบบนี้มีความสุขจริงๆ กินข้าวอิ่มแล้วเวลาหลายก็สิพากันนอนพักผ่อนต่อในเวลาหนึ่งชั่วโมง